วันนี้มีประเด็นที่อยากจะบอกให้พี่น้องได้รับทราบกันนะคะ ในส่วนของการดูแลแก้ปัญหาในพื้นที่จังหวัดชายแดนไทยกัมพูชาค่ะ โดยพลโท อดุลย์ บุญธรรมเจริญนะคะ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหม ลงพื้นที่ที่จังหวัดสุรินทร์ค่ะ ไปเยี่ยมทหารที่ได้รับบาดเจ็บจากการปะทะกับฝ่ายกัมพูชา พร้อมทั้งให้กำลังใจกับพี่น้องประชาชน ขอให้พี่น้องเชื่อมั่นว่าทุกฝ่ายจะทำหน้าที่อย่างดีที่สุด นายศักดา วิเชียรศิลป์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย ก็ลงพื้นที่ไปเยี่ยมให้กำลังใจกับผู้ที่ประสบภัยจากสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา ที่ศูนย์พักพิงชั่วคราวที่พื้นที่อำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานี โดยได้พาความห่วงใยไปยังผู้ประสบภัยทุกคน แล้วก็ย้ำให้ทุกคนได้อดทนค่ะ เพื่อความปลอดภัย ในขณะที่นายทรงศักดิ์ ทองศรี รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย ก็ลงพื้นที่จังหวัดสุรินทร์เป็นวันที่ 3 โดยสั่งการให้ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องบูรณาการทำงานร่วมกันอย่างใกล้ชิด เพื่อรักษาความมั่นคงในการปกป้องอธิปไตย และก็คุ้มครองความปลอดภัยของพี่น้อง ย้ำว่าทุกศูนย์พักพิงให้ความสำคัญในการดูแลกลุ่มเปราะบางอย่างทั่วถึง สนับสนุนบุคลากรทางการแพทย์ เพื่อดูแลสุขภาพของผู้อพยพ ในขณะที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมค่ะ นางสาวสบิดา ไทยเศรษฐ์ ยืนยันในเรื่องที่กรมศิลปากรว่ามีศักยภาพในการบูรณะซ่อมแซมโบราณสถานที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา หลักการสำคัญก็คือจะต้องรักษาประเทศเอาไว้ก่อน กระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรมนะคะ ก็เหมือนอย่างที่บอกไปแล้วเนาะว่ามีการเลื่อนการสอบ TCAS ในเจ็ดจังหวัดชายแดนด้วย ก็คือที่สุรินทร์ บุรีรัมย์ ศรีสะเกษ อุบลราชธานี ตราด สระแก้ว และจังหวัดจันทบุรีค่ะ เดิมที่บอกว่าจะมีการสอบในวันที่ 13 ถึง 15 ธันวาคม เลื่อนไปเป็นสอบวันที่ 17 ถึง 19 มกราคม เลื่อนไปเป็นเดือนเลยนะคะ 13 ถึง 15 เดิมในการประกาศว่าจะสอบ TCAS เนี่ยนะคะ เขาเลื่อนไปเป็นวันที่ 17 ถึง 19 มกราคม ในเจ็ดจังหวัดนะคะ อันนี้อยู่ทางชายแดนไทยกัมพูชาค่ะ อย่างสุรินทร์ บุรีรัมย์ ศรีสะเกษ อุบล ตราด สระแก้ว และก็จังหวัดจันทบุรีนะคะ กระทรวงสาธารณสุขลาวก็กำชับระบบการเงินและสิทธิ์ในการรักษาพยาบาลในภาวะสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา ย้ำให้ดูแลสุขภาพของพี่น้อง โดยเฉพาะคนกลุ่มเปราะบาง ติดบ้านติดเตียง และก็ผู้ป่วยที่กำลังฟอกไต เพื่อให้พี่น้องประชาชนทุกกลุ่มได้เข้าถึงบริการได้อย่างราบรื่นและก็ปลอดภัย ในส่วนของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ลาวพี่น้องคะ ก็พาอาหารสัตว์มอบให้กับพี่น้องประชาชนที่จังหวัดบุรีรัมย์และจังหวัดสระแก้ว เหมือนกับเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องที่เลี้ยงสัตว์ และก็อยู่ในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบกันไปพลางๆ ก่อนนะคะ